สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกธรรมบรรยายของหลวงพ่อปราโมทย์ปาโมชโชกันนะครับ ในหัวข้อลำดับการให้ผลของกรรมเอ่อเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากจากคลิปเทศในงานฌาปนกิจนะครับ
ค่ะ เป็นหัวข้อที่หลายคนสงสัยนะคะว่า กรรมที่เราทำทำกันเนี่ย มันส่งผลยังไงอะไรก่อนหลัง
ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่าคำสอนท่านว่าไว้อย่างไร เพื่อจะได้เข้าใจว่าอะไรมันกำหนดชีวิตหลังความตาย แล้วเราจะเตรียมตัวรับมือยังไงได้บ้าง
ค่ะ เป้าหมายก็คือให้เข้าใจกลไกเรื่องกรรม แล้วก็แนวทางปฏิบัติเพื่อสร้างทางเดินที่ดีต่อไปตามคำสอนหลวงพ่อค่ะ
ครับ เริ่มภาพรวมก่อนเลยคือ ตามคำสอนเนี่ยความตายมันไม่ใช่จุดจบเนอะ
ไม่ใช่ค่ะ
แต่เป็นการเปลี่ยนภพภูมิเฉยๆ ซึ่งเอ่อซับซ้อนมากมีตั้ง สามสิบเอ็ด ภูมิเนี่ย
ค่ะ แล้วการไปเกิดในภูมิไหนเนี่ยก็ขึ้นกับกรรมที่ทำไว้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือใครดลบันดาล
อืม ครับ
ประเด็นสำคัญที่หลวงพ่อเน้นย้ำเลยก็คือ กรรมเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวจริง ๆ พึ่งตัวเองเท่านั้น ใครทำใครได้ ใครก็ช่วยใครไม่ได้จริง ๆ นะคะ
ครับ พึ่งตัวเองทางจิตใจเนี่ยสำคัญสุดแล้ว เอ่อกรรมแบบไหนครับที่ท่านบอกว่ามีผลแรงที่สุดให้ผลก่อนเพื่อนเลย
อันดับแรกเลยนะคะ หลวงพ่อท่านชี้ไปที่ครุกรรมค่ะ หรือว่ากรรมหนัก
ครุกรรมกรรมหนัก
ใช่ค่ะ กรรมนี้ให้ผลก่อนกรรมอื่น ๆ ทั้งหมดเลย ไม่ว่าดีหรือชั่ว
อ๋อมีทั้งดีทั้งชั่วเหรอครับ
มีค่ะ ฝ่ายดีก็คือการทำสมาธิจนได้ฌานสมาบัติ อันนี้ก็จะส่งผลให้ไปเกิดในพรหมโลก
ครับ
แต่ฝ่ายชั่วเนี่ยหนักมากคืออนันตริยกรรม ห้า อย่าง
อ๋อที่ว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำส่งให้แตกแยก แล้วก็ทำลายพระพุทธเจ้าจนถึงห่อพระโลหิต
กรรมพวกนี้คือหนักสุด
อย่างพระเทวทัตนี่ชัดเลยนะคะ ทำไปตั้งสองข้อ แม้จะมีบารมีเก่าเยอะแยะ
ๆ ใช่ค่ะ พอทำกรรมหนักปุ๊บผลักลงอเวจีก่อนเลย
ครับ
แสดงว่ากรรมดีกรรมชั่วมัน เอ่อ ไม่ได้หักล้างกัน
ไม่หักล้างกันค่ะ แต่ก็น่าสนใจนะคะ อย่างที่หลวงพ่อชี้ว่า พอพระเทวทัตพ้นโทษจากกรรมหนักแล้วเนี่ย บารมีเก่าที่ทำไว้ก็ยังรอส่งผลให้ท่านได้เป็นพระปัจเจกกับพุทธเจ้าในอนาคตอยู่ดี
อ๋อครับ กรรมไม่หายไปไหนจริง ๆ รอเวลาให้ผล
ถูกต้องค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำคุกกรรมไว้ล่ะ
ครับ ลำดับต่อไปคืออะไรครับ
ลำดับถัดมาก็คืออาจินกรรมค่ะ
อาจินกรรม
คือกรรมที่ทำซ้ำๆ ทำบ่อยๆ จนมันกลายเป็นนิสัยความเคยชินไปแล้ว
อันนี้หลวงพ่อมีตัวอย่างเล่าไว้นะครับ ชายสูงวัยคนหนึ่งที่รักลูกนะ แต่ก็ติดเหล้าชอบเลี้ยงเพื่อน
ค่ะ
จำได้ค่ะ ก็เลยสั่งข้าไก่ทำกับแกล้มทุกวันเลย แล้วก็มีนิสัยแปลกๆ ชอบบี้ มดดำเล่นเป็นแถวๆเพราะตอนใกล้ตายนี่สิครับ
อืม
ภาพไก่กับมดมันผุดขึ้นมาในจิต จิตก็เลยเศร้าหมอง แม่พระจะมาสวดแผ่เมตตาจิตก็ไม่รับแล้ว
ใช่ค่ะ สุดท้ายก็ไปเกิดเป็นอสุรกาย
โห ตัวอย่างนี้ชัดมากเลยนะครับว่าไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย ถ้าทำซ้ำๆบ่อยๆ มันมีพลังส่งผลได้จริง
จริงค่ะ น่าคิดมากเลย แล้วมันไม่ใช่แค่การกระทำทางกายนะคะ อาจินกรรมทางวาจา อย่างการขี้บ่น พูดเพ้อเจ้อ พูดหยาบ นินทาส่อเสียด หรือแม้แต่ทางใจ การคิดพยาบาทซ้ำๆ พวกนี้ก็เป็นอาจินกรรมได้หมดเลย ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ
ครับผม แล้วถ้าไม่มีทั้งคุปกรรมแล้วก็อาจินกรรมที่เด่นๆล่ะครับ
ค่ะ ลำดับที่สามที่หลวงพ่อพูดถึงก็คืออาสันนกรรม
อาสันนกรรม
คือกรรมหรือสภาพจิตที่มันเกิดขึ้นตอนใกล้จะตายนะคะ
อ่า
วาระสุดท้ายมาก
จิตสุดท้ายก่อนไป
ๆใช่ค่ะ มันมีพลัง เพราะเป็นเหมือนแรงส่งสุดท้ายก่อนเปลี่ยนภพภูมิเลย ถ้าไม่มีกรรมหนักหรือกรรมที่ชินมาตัดรอนซะก่อนนะคะ
มีตัวอย่างลูกเศรษฐีขี้เหนียว นายตุ้มหูเกลี้ยง ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่ป่วยหนักพ่อก็ไม่ยอมรักษา
ค่ะ
แต่ก่อนตายแป๊บเดียวได้เห็นพระพุทธเจ้าเดินผ่านหน้าบ้านพอดี เกิดจิตเลื่อมใส ปีติแวบขึ้นมา
อืม จิตผ่องใสขึ้นมา
ใช่ครับ จิตสุดท้ายผ่องใสก็เลยส่งผลให้ไปเกิดเป็นเทวดาได้ซะงั้น
ค่ะ แสดงว่าวาระสุดท้ายนี่พลิกผันได้เหมือนกันนะสำคัญมาก
ครับผม แล้วลำดับสุดท้ายล่ะครับ ถ้าไม่มีอะไรเด่นๆเลย
สุดท้ายจริงๆ ถ้าไม่มีกรรมอื่นให้ผล ก็จะเป็นคิวของกะตัตตะกรรมค่ะ
กะตัตตะกรรม
คือกรรมเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะทำโดยไม่ได้เจตนาหรือกรรมเก่ามากๆ ที่ยังไม่เคยได้ช่องให้ผลก็อาจจะมาให้ผลตอนนี้ได้
อย่างพระที่เย็บจีวรแล้วเผลอแทงตัวเลนตายโดยไม่ตั้งใจ อันนั้นเหรอครับ
ประมาณนั้นค่ะ กรรมเล็กน้อยมากๆ
พอเห็นลำดับแบบนี้ ครุกกรรม อาจินกรรม อาสนกรรม และก็กตัตตกรรม ก็ชัดเจนขึ้นนะครับว่าน้ำหนักมันไม่เท่ากัน แล้วก็ไม่หักล้างกันด้วย
ใช่เลยค่ะ พอเข้าใจลำดับแบบนี้แล้วเนี่ย ข้อสรุปก็คือ เราควรจะพยายามหลีกเลี่ยงกรรมชั่วทุกชนิดเลยนะคะ แม้จะเล็กน้อยก็ตาม แล้วก็หมั่นสร้างกรรมดีอยู่เสมอ
ครับ
โดยเฉพาะการสร้างกุศลกรรมบทสิบที่หลวงพ่อพูดถึงบ่อยๆ คือทางกายสามวาจาสี่แล้วก็ใจสาม
กายสามก็ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม วาจาสี่ไม่โกหก ไม่ส่อเสียด ไม่หยาบ ไม่เพ้อเจ้อ ใจสามก็
ไม่โลภอยากได้ของคนอื่น ไม่พยาบาทปองร้าย แล้วก็ข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก คือมีสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิความเห็นถูก อันนี้สำคัญมาก แล้วเราจะสร้างขึ้นมาได้ยังไงครับ ในทางปฏิบัติจริง
ค่ะ หลวงพ่อท่านแนะนำให้เริ่มไม่ง่ายจากรักษาศีลห้าเป็นพื้นฐานก่อนเลยค่ะ
ๆ ครับผม
จากนั้นให้ฝึกเจริญสติ คือหัดรู้ทัน สังเกตสภาวะกาย สภาวะใจตัวเองไปเรื่อยๆ ตามที่มันเป็นจริง
รู้ทันเฉยๆหรอครับ
ใช่ค่ะ รู้ทันอย่างสุขเกิดก็รู้ ทุกข์เกิดก็รู้ โลภ โกรธ หลง ฟุ้งซ่าน หดหู่ อะไรเกิดก็แค่รู้ทันมัน โดยที่ไม่ต้องพยายามไปกด ไปบังคับ ไปผลักไส หรือไปยึดไว้
เพราะมันไม่เที่ยงบังคับไม่ได้
ถูกต้องค่ะ เพราะทุกอย่างมันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา บังคับไม่ได้ การแค่รู้ทันตามจริงนี่แหละค่ะ จะค่อยๆนำไปสู่ความเข้าใจที่ถูกต้องหรือสัมมาทิฏฐิเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ การรู้ทันนี่เองจะนำไปสู่สัมมาทิฏฐิ
ใช่ค่ะ สัมมาทิฏฐิก็คือความเข้าใจถูกในเรื่องเหตุและผล โดยเฉพาะอริยสัจสี่
ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค
ค่ะ รู้ว่าทุกข์คืออะไร ก็คือกายใจเรานี่แหละ ตัวทุกข์ รู้เหตุแห่งทุกข์ สมุทัย ก็คือตัณหาความอยาก รู้ความดับทุกข์ นิโรธ แล้วก็รู้วิธีดับทุกข์ มรรค ก็คือการเจริญสตินี่แหละค่ะ
หัวใจคือให้รู้ทุกข์ แต่ให้ละความอยากที่เป็นเหตุ
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่พยายามหนีทุกข์อย่างเดียว อย่างเวลาเราป่วยกาย อันนั้นคือทุกข์ทางกายมันเป็นธรรมดา
ครับ
แต่การที่เราดิ้นรนไม่อยากป่วยอยากหายเดี๋ยวนั้น อันนี้คือตัณหา คือความอยากที่สร้างทุกข์ทางใจซ้อนขึ้นมาอีกที
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ถ้าเรามีสติรู้ทันความอยากอันนี้ได้ ทุกข์ใจมันจะดับไปเลยค่ะ เหลือแต่ทุกข์กายที่เราก็ดูแลไปตามเหตุปัจจัย แต่ใจเราไม่ทุกข์ซ้ำซ้อนด้วย นี่แหละค่ะ คือการสร้างสัมมาทิฏฐิในชีวิตจริง
ชัดเจนมากครับ สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นลำดับการให้ผลของกรรมนะครับ ครุกรรมมาก่อนเพื่อน ตามด้วยอาชินกรรม กรรมที่ทำจนชิน อาสนกรรม กรรมใกล้ตาย แล้วก็กตตกรรม
ค่ะ และสำคัญคือกรรมดีกรรมชั่วไม่หักล้างกัน และอาจินกรรมหรือสิ่งที่เราทำซ้ำๆจนชินเนี่ยมีผลมากจริงๆ
ครับ
แล้วหัวใจสำคัญที่สุดที่หลวงพ่อเน้นตลอดก็คือการฝึกเจริญสติในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ
อืม ครับ
ไม่ต้องทำอะไรพิเศษเลยค่ะ แค่เวลาตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นรับรส กายสัมผัส ใจคิดนึกเนี่ย ให้คอยรู้ทัน สังเกตสภาวะจิตที่เกิดขึ้นว่าตอนนี้ชอบ ไม่ชอบ โกรธหรือเฉยเฉย
รู้ทันไปเรื่อย
ใช่ค่ะ การรู้ทันบ่อยๆ นี่แหละ คือการปฏิบัติที่ตรงทางที่สุดแล้ว จะค่อยๆ สร้างสัมมาทิฏฐิ แล้วก็นำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้จริง ๆ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยค่ะ
เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยครับ ก็ชวนให้ลองกลับไปสังเกตอาจินกรรมของตัวเองกันดูนะครับ ทั้งทางกายวาจาและใจ แล้วก็เห็นความสำคัญของการฝึกรู้ทันจิตใจตัวเองในแต่ละวัน เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้เกิดขึ้นกับเราครับ